สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมานำเสนอสารคดีสั้นเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 1 ถือเป็นโศกนาฏกรรมของประวัติศาสตร์โลก และชี้ให้เห็นถึงความสูญเสียครั้งใหญ่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อเรื่อง สงครามโลกครั้งที่ 1 ย้อนไปเมื่อคริสตศักราช 1914 ถึง 1918 สืบเนื่องจากสมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้ประเทศต่างๆ นั้นเกิดการพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่ตามมานั้นกลับไม่น่ารื่นรมย์เท่าไหร่นัก นั่นก็คือการแข่งแย่งชิงดีความเป็นใหญ่และการแข่งขันเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ของประเทศมหาอำนาจในชาติยุโรป วันนี้ทางกลุ่มของพวกเราขอนำเสนอประวัติการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อผู้นำชาติเยอรมนีนำรบชนะในสงครามฝรั่งเศสปรัสเซีย จึงได้ดำเนินการจัดตั้งองค์การสันนิบาตสามจักรพรรดิแสดงความเป็นพันธมิตรระหว่างสามจักรวรรดิของยุโรปได้แก่ เยอรมนี จักรวรรดิออสเตรียฮังการี และจักรวรรดิรัสเซีย ด้วยเจตนาสำคัญประการแรกคือ การป้องกันการแก้แค้นของฝรั่งเศส ภายหลัง เกิดปัญหาขึ้นระหว่างออสเตรียฮังการีและรัสเซีย เรื่องนโยบายคาบสมุทรบอลข่าน เมื่อเกิดการชิงอำนาจกัน รัสเซียต้องการใช้คาบสมุทรบอลข่านเป็นทางออกสู่ทะเลทางใต้ของตน และต้องการขึ้นเป็นผู้นำของชนชาติสลาฟในคาบสมุทรบอลข่านที่มีเชื้อสายเดียวกับรัสเซีย จึงทำให้เกิดปัญหากับออสเตรียฮังการีผู้เป็นผู้ครอบครองคาบสมุทรบอลข่านอยู่ในตอนนั้น เยอรมนีและออสเตรียฮังการีได้จัดตั้งกลุ่มพันธมิตรกันสองประเทศ เรียกว่าทวิพันธมิตร เพื่อตอบโต้อิทธิพลของรัสเซียที่กำลังคุกคามอยู่ในคาบสมุทรบอลข่าน พันธมิตรนี้ได้ขยายตัวรวมไปถึงอิตาลี และเกิดเป็นไตรพันธมิตร ในเวลาเดียวกันนั้นได้เกิดการลงนามจัดตั้งกลุ่มพันธมิตรกลุ่มใหม่ ระหว่างประเทศฝรั่งเศสและรัสเซียเพื่อตอบโต้อำนาจของไตรพันธมิตร รัสเซียซึ่งมีแนวคิดร่วมชาติกับพวกสลาฟได้เข้าแทรกแซงทางการเมืองทำให้ชนชาติสลาฟในเซอร์เบียที่อาศัยอยู่ใกล้กับคาบสมุทรบอลข่าน ก่อการกบฏเพื่อหวังจะตั้งตนเป็นอิสระ สุดท้าย รัสเซียก็เข้ามายุยง จนทำให้พวกเซอร์เบียเกลียดพวกออสเตรียฮังการี เพื่อเป็นการเอาใจประชาชนที่อาศัยอยู่ในบอสเนีย อาร์ชดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์มงกุฎราชกุมารแห่งอาณาจักรออสเตรียฮังการี จึงเสด็จไปเยือนซาราเจโว เมืองหลวงของบอสเนียในวันที่ 28 มิถุนายน คริสตศักราช 1919 แต่แล้ว พระองค์ก็ต้องจบชีวิตลง ออสเตรียฮังการีเชื่อว่าเซอร์เบียเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด จึงยื่นคำขาดให้ตอบข้อเรียกร้องหลายข้อภายใน 48 ชั่วโมง แม้เซอร์เบียจะพยายามชี้แจงแทบทุกข้อ และเสนอให้นำกรณีพิพาทขึ้นสู่ศาลโลก แต่ออสเตรียฮังการีก็ไม่สนใจ และประกาศสงครามในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2457 ในด้านการรบ เซอร์เบียได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียและฝรั่งเศส ในทางเดียวกัน ออสเตรียก็มีเยอรมนีและจักรวรรดิออสโตมันเป็นผู้คอยสนับสนุน ในด้านของประเทศอังกฤษ หลังจากเหตุการณ์ต่างๆได้เกิดขึ้น อังกฤษเรียกร้องให้เยอรมันที่ใช้เบลเยียมเป็นทางผ่านเพื่อไปรบกับฝรั่งเศสว่า เยอรมันนั้นควรจะเคารพความเป็นกลางของเบลเยียม เนื่องจากทหารเยอรมันมักทำร้ายประชาชนทั้งชายและหญิง เด็กและคนชรา แต่ดูเหมือนไม่มีอะไรดีขึ้น อังกฤษตัดสินใจประกาศทำสงครามกับเยอรมัน ถ้าคิดว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งใกล้จะจบแล้ว มันยังไม่สมบูรณ์หากเราไม่กล่าวถึงประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงเวลาที่ยุโรปกำลังเกิดเหตุวุ่นวายอยู่นั้น สหรัฐอเมริกาผู้ซึ่งตั้งตนเป็นกลางในระยะต้นของสงคราม แต่สุดท้ายสหรัฐอเมริกาก็ได้รับผลกระทบทางทะเลเป็นอย่างมาก เนื่องจากประเทศอังกฤษได้ปิดล้อมอ่าวของประเทศเยอรมันเพื่อป้องกันการขนส่งอาวุธ เยอรมันจึงเปลี่ยนมาใช้เรือดำน้ำยูโบ๊ทในการโจมตีเรือฝ่ายพันธมิตร รวมทั้งเรือของทุกประเทศที่ผ่านเข้าน่านน้ำที่เป็นเขตสงคราม สุดท้ายเรื่องก็เกิดขึ้น เมื่อเรือเดินสมุทรของประเทศอังกฤษถูกเรือดำน้ำของเยอรมันโจมตีและจมลงในที่สุด ภายในเรือมีชาวอเมริกันโดยสารไปด้วย และมีผู้เสียชีวิตถึง 128 คน จากเหตุการณ์นี้สหรัฐอเมริกาได้เข้าพูดคุยกับเยอรมัน เรื่องยุติการก่อความรุนแรง ผลของการพูดคุยคือ ต่างฝ่ายต่างยอมรับข้อเสนอซึ่งกันและกัน แต่แล้วเพราะแรงกดดันทำให้เยอรมันกลับมาทำสงครามทางทะเลอีกจนได้ และสงครามในครั้งนี้ยังไม่จำกัดขอบเขตอีกด้วยทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกาไม่พอใจและประกาศเข้าร่วมสงครามในที่สุด ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันและมองหาประเทศที่คอยสนับสนุนตน ลากเข้ามาเป็นลูกโซ่ทำให้สงครามเกิดมีขนาดใหญ่ขึ้นและขยายไปทั่วโลก 1. ประเทศที่ทำสงครามก็ต่างอ่อนแอลง เนื่องจากใช้เงินจำนวนมหาศาลหมดไปกับการซื้ออาวุธและเสบียง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจึงดำเนินมาถึงจุดจบ เริ่มด้วยรัสเซียถอนตัวออกจากสงครามไปเป็นประเทศแรก เนื่องจากพบปัญหาทางการเมือง รัฐบาล ราชวงศ์ และคดีของรัสปูติน ตามมาด้วยบัลแกเรียซึ่งเป็นประเทศแรกที่ลงนามการสงบศึก ออสเตรียฮังการีได้ร่วมลงนามการสงบศึกเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปิดท้ายด้วยเยอรมันที่ยอมสงบศึกในที่สุดในวันที่ 17 พฤศจิกายน ค.ศ. 1918 สิ่งที่เกิดขึ้นภายหลังสงคราม สนธิสัญญาแวร์ซาย สนธิสัญญาแวร์ซายได้ถูกลงนามเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ค.ศ. 1919 ณ พระราชวังแวร์ซายประเทศฝรั่งเศส ซึ่งถือเป็นการยุติสถานการณ์สงครามระหว่างฝ่ายพันธมิตรและจักรวรรดิเยอรมนีซึ่งเป็นผู้แพ้ ส่วนกลุ่มมหาอำนาจอื่นๆนั้นได้ทำสนธิสัญญาอื่นๆ เพื่อเป็นการยุติสถานภาพสงคราม ที่สำคัญหลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง 1. จักรวรรดิออสเตรียฮังการีได้แตกออกเป็นประเทศใหม่ๆถึง 4 ประเทศได้แก่ ออสเตรีย ฮังการี เชโกสโลวาเกีย และยูโกสลาเวีย 2. จักรวรรดิออตโตมันได้ล่มสลาย 3. เยอรมันจะต้องชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามเป็นจำนวนมหาศาล 4. เกิดการก่อตั้งองค์กรสันนิบาตชาติ เป็นองค์กรที่มีสมาชิกร่วมด้วยหลายประเทศ มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความสันติภาพและแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศ และ 6. ในปีค.ศ. 1922 ได้มีการประกาศจัดตั้งสหภาพโซเวียต และเกิดแนวคิดสังคมนิยมหรือรัฐคอมมิวนิสต์ขึ้น ทั้งหมดรวมกันทำให้เกิดการปฏิวัติและล้มล้างจักรวรรดิในรัสเซีย ซึ่งเรียกว่าการปฏิวัติรัสเซียในค.ศ. 1917 และเปลี่ยนมาเป็นการปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์ในที่สุด เราลองมาดูประเทศไทยกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2457 ขณะนั้นประเทศไทยของเราตั้งตัวเป็นกลาง แต่เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงติดตามสถานการณ์สงครามอย่างใกล้ชิด ได้ทรงเห็นแล้วว่าฝ่ายเยอรมันเป็นฝ่ายบุกรุก จึงตัดสินพระหฤทัยประกาศสงครามกับเยอรมันและออสเตรียฮังการี หลังสงครามเสร็จสิ้นฝ่ายสัมพันธมิตรที่มีทหารไทยไปช่วยรบได้รับชัยชนะ ประเทศไทยได้รับเชิญให้เป็นสมาชิกริเริ่มองค์การสันนิบาตชาติ อันเป็นหลักประกันความปลอดภัยของประเทศ ทั้งยังได้รับเกียรติได้เข้าร่วมทำสนธิสัญญาแวร์ซาย ต่อมามีการสร้างอนุสาวรีย์ทหารอาสา ในด้านการทหารได้มีการจัดตั้งกรมท่าอากาศยานขึ้นเป็นครั้งแรก และสุดท้ายเราได้รับการเจรจาในการแก้ไขสนธิสัญญาฉบับเก่าที่ได้ทำไว้กับประเทศอังกฤษและฝรั่งเศส รวมถึงชาติอื่น
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสารคดีสั้นเรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สารคดีสั้นเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจเป็นอย่างยิ่ง และต้องขอขอบคุณวิดีโอดีๆ จากเว็บไซต์ youtube.com สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ